ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดก็คือคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะครับบอกว่าเมื่อวานนี้คือ สอง กันยายนราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นเยอะอย่างที่น้องเมย์รายงานไปนะครับ สามพันห้าร้อยแปดจุดสามสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์หลังจากที่ทรัมป์โพสต์ใน Truth Social ถึงสาเหตุในการตั้งกำแพงภาษีกับอินเดียที่สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกโดนอินเดียเนี่ยเอาเปรียบมาตลอด พร้อมบอกว่าการค้าระหว่างอินเดียกับสหรัฐเนี่ยคือหายนะด้านเดียวกันนะครับตรงนี้ก็แน่นอนเกิดความตึงเครียดการค้าระหว่างสองประเทศนี้จึงเกิดแรงซื้อทองคำเข้าไปในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยก่อนหน้านี้ครับทางด้าน YLG มองว่าภายในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับราคาทองคำอาจสามารถทำ new new high ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดก็ปรับขึ้นมาตามคาดการณ์ไปแล้วและเชื่อว่าไตรมาสที่สี่นะครับก็คืออีกไม่กี่เดือนนี้แหละครับ ทองคำเองจะเคลื่อนไหวในแดนบวกแม้จะมีการเทขายทำกำไรสลับออกมาบ้างอย่างไรก็ตามพอมองหลายปัจจัยครับมีน้ำหนักต่อการเคลื่อนไหวทองคำในเชิงบวก โดยเฉพาะการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่ล่าสุดตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจสหรัฐเช่นการจ้างงานอ่อนแอลงอย่างมีนัยสำคัญนอกจากนี้เจอโรม พาวเวลเองกล่าวสุนทรพจน์ระหว่างแจ็คสันโฮลพูดถึงความเสี่ยงด้านการจ้างงานและอาจจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนทิศทางนโยบายตรงนี้เองครับนักลงทุนก็เลยคาดการณ์ว่าเฟดมีแนวโน้มที่จะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยลดลงในอนาคตอันใกล้ดอลลาร์ก็เลยอ่อนตัวจนกลายเป็นปัจจัยหนุนตัวราคาทองคำให้ปรับขึ้นมาแบบนี้ นอกจากนี้นโยบายการเงินเฟดเองยังมีความเป็นไปได้ที่จะมีจุดยืนนะครับที่ผ่อนคลายคือ dovish stance มากขึ้นนับตั้งแต่ที่ทรัมป์มีความพยายามในการที่จะกดดันนะครับเจอโรม พาวเวลมาโดยตลอดเลยนอกจากนี้ครับการที่เขาสั่งปลดลิซ่าคุกหนึ่งใน governor นะครับของ Federal Reserve ถือเป็นการเข้าแทรกแซงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีแล้วแต่ทางด้านสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐออกมาปกป้องบอกว่าสิ่งนี้เองครับเป็นการกระทำที่ถูกต้องและมีความพยายามในการที่จะส่งสตีฟมิรันเข้าดำรงตำแหน่งผู้ว่าการเฟดนะครับแทนที่อาเดรียนาคลูเกอร์ที่ออกไปในช่วงก่อนหน้านี้ <coughs> ทั้งนี้ครับ YLG เองให้เป้าหมายราคาทองคำเอาไว้ปีนี้ที่โซนนะครับ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาทดสอบเป้าหมายแรก สามพันห้าร้อย นะครับตอนนี้ไปแล้วนะครับทะลุไปแล้วสองครั้งอย่างไรก็ตามถ้ายืนไปแล้วแล้วก็มีความพร้อมปัจจัยพื้นฐานก็จะมีเป้าหมายระดับระดับถัดไป สามพันหกร้อย แล้วครับและระดับถัดไป สามพันเจ็ดร้อย ตามลำดับเลยคำแนะนำการลงทุนในระยะสั้นมองว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวนะครับในกรอบถ้าเป็นแนวรับเนี่ย สามพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์กรอบแนวต้านกันบ้าง สามพันห้าร้อยแปด ถึง สามพันห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ ส่วนทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นี่คือบ้านเราแล้วนะครับมองว่าเคลื่อนไหวในกรอบ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำละครับน้องเมย์ครับ